มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรุปราคาทองคำวันที่ 31 มกราคม 2568 ปรับพุ่งขึ้น สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำวันที่ 31 มกราคม 2568 ปรับราคาแค่ครั้งเดียวนะคะ ปิดตลาดสิ้นวันนี้ปรับขึ้น 250 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 44,350 บาท ขายออกบาทละ 44,450 บาท ส่วนราคาทองรูปพรรณนะคะ รับซื้อบาทละ 43,554 บาท 68 สตางค์ และขายออกบาทละ 44,950 บาทค่ะ รักษาระดับสูงสุดในประวัติการส่งท้ายเดือนมกราคม 2568 ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ